รบกวนอแนะนำใคร่ครวญอริยสัจสี่ อริยสัจคือความจริงอันประเสริฐ4ประการ1ทุกข์2สมุทัยคือต้นเหตุความเกิดทุกข์3นิโรธคือความดับทุกข์4มรรคคือหนทางในการดับไม่เหลือซึ่งความทุกข์มี4ประการความทุกข์คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยทั้งรูปและนามเดินสู่ความเสื่อมเดินสู่ความทุกข์เดินสู่ความแปรปรวนเดินสู่ความแตกทำลายทุกอย่างเป็นทุกข์หมดไม่ว่าจะร่างกายเราไม่ว่าจะร่างจิตใจเราทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยงเราอยากมีสุขเดี๋ยวสุขเนี่ยก็จะดับไปเดี๋ยวก็กลับมาทุกข์อีกเดี๋ยวก็สุขอีกทุกข์อีก มันวนวนวนซ้ำวนซากเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขทั้งวันอ่ะเป็นไปไม่ได้ทำให้ตัวเองเนี่ยมีทุกข์ทั้งวันก็เป็นไปไม่ได้เราไม่สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยได้สมปรารถนาตามความพอใจทั้งหลายได้ไม่มีทางทุกอย่างเดินสู่ความไม่แน่นอนอาจจะได้ก็ได้อาจจะไม่ได้ก็ได้ทุกอย่างเดินสู่ความไม่เที่ยงหมดอ่ะถ้าจะอธิบายแบบละเอียดลึกอ่ะมันจะยาวเกินไปเอาแบบคร่าวๆนะอันนี้คือความทุกข์นะคือความไม่แน่นอนนะเรียกว่าอนิจจังทุกขังเดินสู่ความแตกทำลายอนัตตาคือความไม่มีตัวตนจริงเช่นเราอยากมีความสุขเราวิ่งแสวงหาอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้เงินได้ทองตามความสำเร็จของเราเราคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นความสุขสำหรับเราแล้วก็วิ่งแสวงหาจนว่า เราได้มันมาแล้วเราก็ยึดมั่นว่านี่คือความสำเร็จของเราแต่วันใดวันหนึ่งสิ่งเนี้ย มันจะมีความแปรปรวนของมันไปเช่นถ้าเรามีบ้านเดี๋ยวบ้านก็พังเดี๋ยวก็มีค่าหนี้ค่าบ้านค่านั่นค่านี่มา ค่าน้ำค่าไฟต่างๆนามาเราก็ต้องหาเงินหาทองเพื่อไปจ่ายค่าเนี่ยสุดท้ายเราก็มีความทุกข์กับเรื่องบ้านอยู่ดีเรามีรถมาเดี๋ยวรถก็พังก็ไปซ่อมรถอีกเรามีงานจิตการงานมาเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ล่มพังทลายของจิตการงานเดี๋ยวก็ต้องแบบมีความทุกข์อีกไม่มีอะไรมีความสุขจริงมันมีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันเฉยๆนี่แหละคือความทุกข์และต้นเหตุของความเกิดทุกข์หลักเกิดจากไหนนะต้นเหตุอะทุกอย่างมันต้องมีต้นเหตุต้นเหตุเกิดจากความอยากของเรานี่แหละเราอยากเข้าไปอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากแสวงหาด้วยตัวเราเองจึงไปเอาสิ่งนั้นมาว่านี่ของฉันนี่เป็นฉันนี่เป็นตัวของฉันจนว่าสิ่งนี้แปรปรวนไปแล้วก็ทุกข์หนักหนาสาหัสร้องไห้เสียใจน้ำตาไหลเพราะสิ่งนั้นเราอยากได้แฟนตอนแรกเราไม่มีเราก็ไม่ทุกข์ใจเพราะเรื่องแฟนเมื่อเรามีแฟนมาแล้วแฟนนอกใจเราไปแล้วก็ทุกข์ใจเพราะอะไรเพราะเราหาแฟนมานั่นแหละความทุกข์เกิดขึ้นกับเราแล้วต้นเหตุคือใครคือเรา สุดท้ายเราก็ทุกข์ใจเพราะอะไรเพราะเรายึดมั่นว่าคนนี้ต้องรักฉันซื่อสัตย์กับฉันไม่นอกใจฉันแต่มันเดินจากเราไปแล้วมันไปมีคนใหม่ไปแล้วเราก็ทุกข์ใจเสียใจกับมันเห็นไหมนะนั่นแหละคือต้นเหตุความเกิดทุกข์คือเราคือความอยากเราแล้วต่อมาวิธีดับทุกข์คืออะไรวิธีดับทุกข์คือดับต้นเหตุอย่าเข้าไปอยากได้อยากมีอยากเป็นแต่ทุกคนมันยังมีความอยากอยู่เราทำยังไง เราต้องรู้จักพอประมาณในความอยากของเราคือการให้เห็นโทษมันว่าถ้าเราอยากได้มากเกินไปถ้าเรายึดมั่นมากเกินไปถ้าวันใดวันหนึ่งมันแปรปรวนจากเราเราจะทุกข์ใจนะเราอยากทุกข์ไหมไม่อยากทุกข์ใช่ไหมห้ามยึดมั่นมากพอประมาณพอยอมรับตามความเป็นจริงถ้ามันแปรปรวนจากเราไปเราจะไม่ทุกข์ใจเลยนั่นแหละคือการอะไร ยอมรับตามความเป็นจริงแล้วเดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยตามเหตุตามปัจจัยไปอย่างมีความสุขเราจะไม่ทุกข์เลยเราอยากมีบ้านมีรถมีเงินมีทองใช่ไหมเต็มที่เลยสามารถหาได้แต่ว่าพอประมาณของตนเองด้วยอย่าไปยึดมั่นมากอย่าไปแสวงหามากเกินไปจนตัวเองต้องมาทุกข์ใจเพราะสิ่งนั้นอย่านั่นแหละยอมรับตามความเป็นจริงแล้วเดินหน้าต่อไปนี่เราจะสามารถดับทุกข์ได้แล้วเพราะอะไรเพราะเรามองเห็นโทษถ้าเรามองเห็นแต่คุณประโยชน์เราจะไม่มองเห็นโทษเลยเราจะทุกข์กับมันต่อไป นี่คือวิธีดับทุกข์ต่อมาหนทางในการดับไม่เลยแห่งความทุกข์คืออะไรอริยมรรคมีองค์8คือการประพฤติทางกายวาจาและใจอย่างที่สุจริตไม่ทำทุจริตนั่นแหละกองอกุศลทั้งหลายกองบาปทั้งหลายจะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกต่อไปทั้งปัจจุบันและอนาคตเพราะเราไม่สร้างเหตุปัจจัยในทางที่มันเป็นทุกข์ มันก็จะไม่สามารถเกิดกับขึ้นกับเราอีกต่อไปได้ เนี่ยประมาณเนี้ยคร่าวๆนะอันนี้แบบคร่าวๆนะแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าใจกันแบบง่ายๆถ้าแบบละเอียดลึกอ่ะมันต้องเจาะลงมาขันธ์ห้าต้องเอาอริยสัจสี่เนี่ยมาจับขันธ์ห้าเอาสายปัจเจกสมุปบาทเนี่ยสายเกิดและสายดับมาจับขันธ์มาจับอริยสัจสี่ด้วยมาจับเหตุเกิดเหตุดับด้วยเอามรรคแปดมาจับแต่ละตัวโอ้โหละเอียดยิบมากลึกมาก แต่มันเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับผู้คนน่ะผู้คนทุกคนน่ะไม่สามารถที่จะคิดเองได้แต่สามารถฟังแล้วเข้าใจตามได้พระพุทธเจ้าเลยบอกว่ามนุษย์เนี่ยมีสัญญาและใจพระองค์สามารถสอนบุคคลที่มีสัญญาและใจที่สามารถเข้าใจตามได้ พวกเราเลยสามารถฟังเข้าใจแบบเฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอะธรรมะของพระเจ้ามีแค่นี้เองเหรอแต่คำถามคือเราสามารถปฏิบัติตามได้หรือเปล่าล่ะมันยากใช่ไหมล่ะเราต้องฝึกไงประเด็นน่ะต้องฝึกย้ำๆฝึกซ้ำๆให้ตัวเองเนี่ยสามารถปล่อยวางจากความที่เรายึดถือได้เราถึงจะไม่ทุกข์ใจไปกับเรื่องนั้นๆคล่องพระสูตรบ้างครับเห็นคนมาเผยแผ่คำสอนพระพุทธเจ้าแท้ๆ แบบนี้แล้วน้ำตาจะไหลคนฟังโชคดีมาก